พันเอกโอลานหานสุรพานนท์รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงจังหวัดพิษณุโลกพร้อมผู้อำนวยการส่วนป้องกันรักษาป่าและควบคุมไฟป่าสำนักสี่พิษณุโลกหัวหน้าสายตรวจป่าไม้ภาคเหนือและกำลังเจ้าหน้าที่ป่าไม้กว่า สามสิบ นายบุกเข้าไปตรวจยึดผืนป่าค่ะในเขตป่าสงวนแห่งชาติสองฝั่งลำน้ำแควน้อยบริเวณท้ายหมู่บ้านเนินสุวรรณหมู่สิบห้าตำบลบ้านดงอำเภอชาติตระการพบพื้นที่ส่วนใหญ่นะคะถูกนายทุนว่าจ้างชาวบ้านให้ถางป่าตัดต้นไม้ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยท่อนและยังมีต้นไม้เล็กๆค่ะล้มคาตออีกกว่าพันต้นรวมเนื้อที่ไม่ต่ำกว่าห้าสิบไร่คาดว่าจะลงมือเมื่อช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานะคะนอกจากนี้ก็ยังพบผืนป่าบางแปลงค่ะมีการสำรวจการถือครองตามมติครม.สามสิบมิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งรัฐไม่สามารถออกเอกสารสิทธิ์ใดๆให้ได้เพราะไม่ได้ทำกินหรือทำประโยชน์มาก่อนตรวจสอบเบื้องต้นนะคะพบว่าเป็นนายทุนจากภาคใต้ค่ะที่เป็นผู้ครอบครองคนสุดท้ายสำหรับคดีนี้อธิบดีกรมป่าไม้และผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกต้องการจับตัวผู้กระทำความผิดให้ได้นะคะซึ่งรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงจังหวัดพิษณุโลกก็ยอมรับว่าภาพรวมการบุกรุกป่ายังคงมีอยู่เพราะชาวบ้านขายที่ดินแล้วก็ไปบุกรุกที่ทำกินใหม่จำเป็นต้องให้ชาวบ้านเนี่ยแหละค่ะยุติการขายที่ดินให้กับนายทุนเพื่อตัดวงจรโดยหากผู้ใดขายที่ดินเดิมก็ควรยึดที่ดินนั้นคืนให้กับรัฐค่ะ